แฟนๆคอบอลคาเฟ่ครับ เมื่อวานนี้นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจ็ดคู่นี่ปรากฏว่าเราได้สถิติใหม่ตลอดกาลนะฮะของพรีเมียร์ลีกเพิ่มขึ้นมาอีกสองอย่าง ในวันเดียวกันเลยฮะถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากนะฮะอย่างแรกเลยฮะในเกมที่เชลซีชนะไบรตันสี่ประตูต่อสองที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะฮะโคพาเมอร์ฮะทำสี่ประตูในครึ่งเวลาแรกไม่เคยมีใครทำได้นะนี่เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวด้วยฮะแล้วก็พาเมอร์นี่เพิ่มความพิเศษของสี่ประตูนี้ลงไปด้วยกันใช้เวลาเพียงแค่ยี่สิบนาทีครับในระหว่างนาทีที่ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบเอ็ดไม่รู้ว่าจะมีคนที่สองทำได้เมื่อไหร่นะและจะทำได้เร็วกว่าโคพาเมอร์หรือเปล่า <laughs> บางทีอาจจะอยู่ไปถึงร้อยปีสองร้อยปีพันปีก็ได้นะฮะแหมสถิตินี้ มันทำได้ยากนะอีกสถิติหนึ่งก็แม้ว่ายากเหมือนกันนะฮะไม่รู้จะยากกว่าโคพาเมอร์หรือเปล่านะก็คือการที่ทีมเบรนท์ฟอร์ดนะสามารถทำประตูได้ภายในนาทีแรกคือนาฬิกายังเดินไปไม่ถึงหกสิบวินาทีเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดแม่งทำประตูได้สามนัดติดเลยฮะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับสเปอร์และล่าสุดกับเวสต์แฮมแต่ปรากฏว่าทั้งสามนัดนี่เบรนท์ฟอร์ดไม่ชนะเลยครับกลับมาแพ้แมนซี หนึ่งสอง กลับมาแพ้สเปอร์ส หนึ่งสาม และล่าสุดก็ได้แค่เสมอเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง นี่เป็นสองสถิติใหม่ของพรีเมียร์ลีกตลอดกาลนะฮะและเราจะรอดูว่าจะมีทีมไหนยิงภายในหนึ่งนาทีได้สี่นัดติดไหมนั่นหมายว่ายากนะแล้วใครจะยิงห้าประตูในครึ่งแรกได้ไหมก็ยากอีกโอ้โห ยืนยงตลอดกาลนะสถิติคู่นี้นะฮะอืมส่วนผลคู่อื่นเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยชนะวูฟ สองหนึ่ง ที่โมลินิวส์กราวนะฮะโกนาเต้มงก่อนก็ช็อกเหมือนกันไปเจอไอนูรี่ตีเสมอแต่ว่าซาร่าก็มายิงจุดโทษชนะนั่นทำให้ลิเวอร์พูลชนะห้าแพ้หนึ่งในหกเกมแรกนำเป็นจ่าฝูงแล้วฮะเพราะว่าแมนซิตี้กับอาร์เซนอลชนะสี่เสมอสองนะตามลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งแต้มนะแต่ตอนนี้ฮะอัตราต่อรองแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เปลี่ยนหน้าเต็งหนึ่งแล้วฮะจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นอาร์เซนอลครับอาร์เซนอลเป็นเต็งหนึ่งนะสี่จ่ายห้าเมื่อวานนี้จะเจ้าอยู่แล้วคือนำสบายๆก่อน สองศูนย์ แล้วเหลือเชื่อมาเจอเจมส์จัสตินทำสองประตูนะแล้วก็มาได้ช่วงทดเวลาบาดเจ็บสองประตูเหมือนกันเหลือเชื่อนะฮะนั่นทำให้อาร์เซนอลได้สามแต้มและอัตราแชมป์ของพวกเขาคือสี่จ่ายห้าแมนซิตี้หล่นไปเป็นเต็งสอง สี่จ่ายเจ็ดเพราะอะไรฮะสะดุดสองนัดติดโลดี้เดอะแบกของทีมพักทั้งฤดูกาลนะช็อกไปเลยครับและลิเวอร์พูลสองจ่ายเจ็ดเป็นเต็งสามซึ่งต้องจับตามองให้ดีเลยนะอืมเมื่อวานนี้ผลการแข่งขันที่ออกมาเจ็ดคู่นี้นิวคาสเซิลเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งหนึ่ง อาร์เซนอลชนะเลสเตอร์ สี่สอง เบรนท์ฟอร์ดเสมอเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง เชลซีชนะไบรตัน สี่สอง เอเวอร์ตันชนะนัดแรกแล้วนะฮะก็คือการชนะคริสตัลพาเลซไล่แซงเขา สองหนึ่ง ฟอเรสต์แพ้นัดแรกครับแพ้ฟูลแลม ศูนย์หนึ่ง เช่นเดียวกับไบรตันที่แพ้นัดแรกเหมือนกันแล้ววูฟยังไม่ชนะใครนะแพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งสอง เหลือแค่ห้าทีมที่ยังไม่ชนะใครนะคือสามน้องใหม่วูฟแฮมตันและคริสตัลพาเลซก็ยังไม่ชนะใครวันนี้ พรีเมียร์ลีกมีสองคู่ประเดิมด้วยคู่อิฟสวิชกับวิลล่าวิลล่าดูได้เปรียบแต่น้าแมวบอกเลยว่าอิฟสวิชไม่หมูสามนัดหลังก็เริ่มฟื้นนะเสมอมาสามนัดเลยแซมสโมดิกทีเด็ดเหมือนกันนะฮะเลียมดีแลบฮัตชินสันวันนี้ได้คารินฟิลิปหายเจ็บกันมาเล่นตรงกลางได้ด้วยนะฮะส่วนวิลล่าครับชนะวูฟ สามหนึ่ง ชนะวีคอม สองหนึ่ง ในสองนัดล่าสุดแม็กกินเจ็บ hamstring นะเล่นไม่ได้แล้วเราเห็นว่าวิลล่าชอบแบบว่ามันไล่หลังไล่แซงอย่างอย่างวันที่ชนะวูฟ สามหนึ่ง นั่นก็ก็คือจับนะจริงๆอ่ะก่อนที่สกอร์จะออกมาอย่างนั้นอ่ะและอิฟสวิชเตะในบ้านอ่ะมองว่าอิฟสวิชยันอยู่นะฮะน้าแมวให้จบที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนแมนยูกับสเปอร์น้าแมวคิดไปคิดมาหลายรอบแล้วสเปอร์เป็นทีมที่เล่นนอกบ้านไม่ดีนะแปดนัดหลังเนี่ยแพ้ไปห้าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วฮะสเปอร์ชนะนอกบ้านแค่สามเองแล้วพวกเขาแพ้ทางแมนยูด้วยและแมนยูไม่เป็นบอลอั้นด้วยเดี๋ยวเสมอพาเลตมาแล้วเสมอทเวนเต้ด้วยเออแล้ววันนี้สเปอร์อาจจะไม่มีซนฮึงมินด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างชี้มาที่แมนยูนั่นหมายว่าน่าจะสเปอร์น่าจะแพ้หนึ่งประตูนะมาฮึดเอาท้ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสกอร์ สองหนึ่งนั่นหมายให้แมนยูชนะนะแล้ววันนี้ฮะไปดูบอลกับบอบูแล้วก็น้าแมวนะฮะที่เดอะพิลล่าสถานีรัชโยธินทางออกที่สี่กันได้เลยนะฮะมีเปิดโซนฟรี รอบบาร์ให้ด้วยครับไปสนุกกันเยอะๆเลยครับผม